ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มาพบกับการ ลงขดลวดชุดรันนะครับ ลงขดลวดชุดรันนะครับ นี่เรามาดูกันชัดๆนะครับวิธีการลงนะครับขดที่1นะครับ อันดับแรกนะเดี๋ยวผมจะลองเขียนวงจรการลงให้ดูก่อนนะครับขดที่1นะครับเราก็ลง ที่ร่องที่1นะครับข้ามมา2ร่องนะครับ ก็จะวนมานะครับ มาออกด้านนี้อันนี้เข้านะครับอันนี้เข้า ออกด้านนี้ แล้วก็ ข้ามมานะครับ ครับ ลักษณะนะครับดูดีๆนะครับทิศทางการวนนะครับ มีตรงไหนผมผิดพลาดหรือเปล่าครับ1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14 15ทำไมมันไม่ครบ16อ๋อ ครบนะครับอันนี้มันคิดนะครับเมื่อกี้ ดูไปอ่ะโอเค ถูกแล้วครับอันนี้ออกนะครับอันนี้ทิศทางอันนี้โพลที่1 2 3 4ที่ดู ครับอันดับแรกนะครับเราจะมาใส่ชุดกดแรกนะครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้นะครับกดแรกก็เดี๋ยวหาอะไรลองหน่อย ปกติก็ถ้ามีรางสีเล็กก็ใช้รางสีเล็กก็ได้ครับผมใช้ตัวนี้ก็แล้วกัน ร่องที่เราจะใส่นะครับ อันดับแรกหาแว่นตาก่อน อุปกรณ์สำคัญนะครับแว่นตา ครับ ผลแรกนะครับอันนี้ ก็คือจะคว่ำสองร่องนี้นะครับชุดแรกผมจะเริ่มต้นที่ชุดนี้แล้วกัน ก็กะว่าสายจะออกประมาณนี้เดี๋ยวเอาชุดนี้ เป็นชุดที่หนึ่ง ที่ใส่แผ่นล็อกไว้ก็จะช่วยให้ดูง่ายด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ข้างไหนก็ได้ฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับเป็นโพสที่หนึ่งผมจะใช้ ฝั่งนี้นะครับก่อน ครับตามที่พัน อันนี้จำง่ายนะครับ เพราะ มีรอยต่อ ขดที่หนึ่งนะครับ ก็จะใส่คว่ำไปเลยนะครับ เอาสายด้านที่สาย เข้าเนี่ยอยู่ฝั่งของเรานะครับ ฝั่งที่เรา ทำงานนะ อันดับแรกก็วางเข้าไป แน่น ท่าทางจะแน่นนะครับ ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า อันนี้ใช้เบอร์37นะครับ ปกติจะเบอร์36แต่ผมลดรอบลงเหลือ660แล้ว เหตุผลที่ลดรอบไม่ใช่อะไร ให้มันเพราะลวดเบอร์36ไม่มี มีก็ไม่พอ นะครับ ต้องปรับนะครับ ใช้เบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ พยายามจะอย่าใช้เบอร์เล็กลงแล้วก็เพิ่มรอบนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับจะเขาไม่ได้ว่ากัน นี่เป็นวิธีการ ของแต่ละท่านของแต่ละช่างนะครับ โดยปกติก็จะใช้รอบเดิมๆนะครับพันส่วนมาก เพราะวิศวกรที่โรงงานเขาก็ออกแบบมา ให้ balance กัน ทั้ง กระแสไฟฟ้านะครับ แรงบิด ครับ ความร้อนต่างๆนะครับกว่าเขาจะได้แต่ละตัวเขาก็ใช้ระยะเวลา เหมือนกันนะครับ เราเป็นช่างเรื่องช่างซ่อมนะครับ อันนี้ก็จะลงแน่นพอดีนะครับ คำนวณคร่าวๆจากพื้นที่นะครับ ไม่ได้คำนวณจากอะไรมากมาย วิศวกรนะครับ เพราะ เราไม่มีวัสดุอุปกรณ์เหลือเฟือที่จะได้ ทำการทดลองเยอะๆ อาจจะมีเสียงแทรกอยู่บ้างนะครับ เพราะ หน้าตลาดนะครับ รับคนแรกนี่นะครับ ได้แล้วนะครับ หลังจากใส่ได้เป็นล็อกแล้วก็แกะเชือกออกเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่หลอกตาเราด้วย เวลาดึงก็ค่อยๆจับนะครับ จับเวลาจับลวด นะครับ ขี้เป็นแบนนะครับ อันนี้จะทำให้ดูแบบละเอียดละเอียดนิดนึงนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ เพราะ เพื่อให้เข้าใจนะครับ หลายท่านก็สงสัยมา 16 นิ้วก็ทำแบบนี้นะครับ ถ้าสายออกหลัง สูตรเดียวกันเลย พันเป็นขดใครขดมันก็หลักการง่ายๆนะครับ ต้นต่อต้นปลายต่อปลายต้น ต้นต่อต้นปลายต่อปลายอย่างเงี้ย สังเกตนะครับร่องสล็อตบางตัวนะครับ จะมีร่องเล็กร่องใหญ่นะครับ ไม่เท่ากันนะครับ คือเขากำหนดตายตัวมาแล้ว เพื่อไม่ให้ไปเปลี่ยน <coughs> ร่องสตาร์ทร่องรันของเขา นะครับ แต่บางตัวก็ เท่ากันหมด ถ้าเท่ากันหมดเราก็เลือกใช้ร่องไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัด หรือความสวยงาม ผมจะพยายามเลือกใช้ร่องมุมก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาแต่งจะแต่งง่ายๆนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งตัว เวลาแต่งเราก็จะแต่งไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับร่องแรกนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อสร้างพื้นที่ครับสำหรับร่องสตาร์ทนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เหลือรูไว้ให้สำหรับใส่น็อตนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับโคนที่หนึ่งของพานาด้านหน้านะครับ จะมีกังหันนะครับ กังหันระบายความร้อนนะครับ ต้อง จัดพื้นที่ให้เหมาะนะครับ ไม่สามารถเอา ของยี่ห้ออื่นไปใส่ได้นะครับ จะพันของมันโดยเฉพาะ ไม่ใช่ของมันของเขาโดยเฉพาะ <laughs> อย่าพูดไม่สุภาพเด็กๆดู ต่อมานะครับโคนที่สองนะครับ ก็คือ พอออกฝั่งนี้นะครับนี่ครับ ออกฝั่งนี้ก็จะมาเข้า ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ เข้านี่แล้วก็มาออกนี่นะครับ วิธีการก็นี่ครับผมก็จัดการมาไขว้ลวดก็ได้ง่ายๆไขว้ลวดแล้วก็วางทับไปเลยนะครับ แต่จัดลวดหน่อยนะครับ เพราะรูเล็กนะครับ อันนี้44นะครับ ก็ไม่ห่างกันเยอะ44กับ46 มม.นะครับ ความเส้นผ่าศูนย์กลางของสเต็ป ของโรเตอร์นะครับ ก็คือ โรเตอร์มีเส้นผ่าศูนย์กลาง แต่ความรู้สึกจะรู้สึกว่ามันเล็กกว่ากันเยอะ <laughs> การใส่ก็ค่อยๆใส่นะครับ ต้องรีบร้อนนะครับ ใช้พายนะครับ ผมก็ใช้พายไม้ไผ่นะครับ ไหนทำไม่เป็นก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ <laughs> น่าจะทำเป็นกันทุกคน เหลาไม้เฉยๆ แต่พายพลาสติกก็มีขายนะครับ พายสแตนเลสก็เห็นมีขายอยู่ แล้วแต่ท่านที่ชอบนะครับ พายอลูมิเนียม นะครับเพราะผมนะทั่วๆไปข้างร้านเนี่ยครับขายไก่ย่าง เลาะไม้ไก่ย่างไม้ เสียบ หมูปิ้ง ทราบว่ามองเห็นไหมครับตอนนี้เรามาถึงโปนที่2นะครับคือตัวนี้ ทำคนเดียวนะครับไม่มีคนถ่ายให้ก็ มองเห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะครับแสงไฟก็ไม่ได้รอบทิศทาง ก็ต้องหมุนหาบ้าง หมุนหาร่อง นะครับ ถ้ากลางวันก็จะดีหน่อยนะครับเพราะมีแสงธรรมชาติแล้วมันจะดูง่าย แสงไฟมันมีมุม ว่าจะติด รอบทิศทาง แต่อันนี้660รอบลงพอดีเป๊ะเลยนะครับ ถ้าใช้700แล้วก็ลวดเบอร์35นะครับถ้าทางจะแน่นนะครับ ถ้า700ควรจะใช้เบอร์36นะครับ เขาออกแบบร่องมาเล็ก นะครับไม่เผื่อเรา แก้ไขส่วนของลวด เห็นไหมครับ ดูเส้นนี้เป็นหลักนะครับเส้นที่ออกเราก็ไปเข้าด้านนี้นะครับสำหรับ ท่านที่ฝึกทำนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกอยู่ในกลุ่มนะครับอยากให้ลงตัวไหนนะครับก็ส่งมา พันได้นะครับที่อยู่ในกลุ่มของเรานะครับ สนใจนะครับและอยากรู้ตัวไหน ครับจะพยายามทำคลิปให้นะครับ ตอนนี้โปนที่3แล้ว วันนี้เราจะลงให้เสร็จนะครับ ให้เสร็จทั้งกดสตาร์ทนะครับ ก็อันนี้ก็ลูกค้าส่งมาไกลนะครับจากเกาะสมุย นะครับต้อง รีบทำให้นะครับ
ครับ
เข้าร่องที่3นะครับร่องที่3อ่ะ นิดหนึ่ง นี่ กดลันนะครับกดลัน ท่านไหนที่ดูไม่ ค่อยเข้าใจก็ ขอ วิธีการลงมา ก็ได้นะครับเดี๋ยวถ่ายส่งให้นะครับ ผมพยายามเขียนใช้ <laughs> สีเมจิกนะครับ เพื่อให้เส้นใหญ่ๆจะได้ดูง่ายๆ เดี๋ยวหลังจากลงเสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ วิธีการลงนะครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ดูในร่องนี้จะมืดนิดนึงนะครับ มืดนิดนึงนะครับ ผมก็พยายามหามุมที่แสงมันนั่นแหละครับ แต่ ตอนนี้มันช่วงกลางคืนนะครับ ก็ไม่กลางคืนแล้วครับ จะเช้าละ ตี 5กว่าๆแล้ว ตอนนี้ก็ดูข่าวเช้าไป ตอนนี้เวลา 6:05ครับ ยังไม่สว่างเลย นี่หน้าตลาดเทศบาลวังสมอ ครับ กำลังดูสถานการณ์โควิดนะครับ ปิดเสียงไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่รบกวนเรา ดูแต่ภาพเอา ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ สถานการณ์โควิดนะครับ ก็ ล้างมือด้วย แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ สวมหน้ากาก ผ้าหน้ากากอนามัยนะครับ ไม่สบายก็รีบๆไปหาหมอนะครับ จะได้ตรวจทันนะครับ เพราะโรคนี้นะครับ เป็นโรค ที่เกี่ยวกับปอดนะครับ จุดสำคัญนะครับ ในการ หายใจของมนุษย์นะครับ ส่วนมากพวกนี้เขาจะเรียกว่า คนสมัยก่อนเขา ชอบจะด่ากันนะครับ ห้าตำตักห้าตำปอก ตอนนี้ก็เริ่มตำปอกแล้วครับหา ถ้าภาษาโบราณเขาเรียกว่าโรคหา แต่ภาษา วิทยาศาสตร์เรียกไวรัส ไวรัสโควิดนะครับ อันนี้มาถึงจุดที่มีสายต่อครับสำหรับจุดที่มีสายต่อก็ไว้ด้านนอกนะครับ ไว้ฝั่งเดียวกัน พยายามเอาไว้ฝั่งเดียวกันกับ ที่เรา ทำงานนะครับ ถ้ามันไม่อยู่ฝั่งเดียวกันเราก็เลื่อนมันมาได้นะครับ มันไม่ใช่ปัญหา ครับ ตรงนี้นะครับมาผมจะเอาออกมาฝั่งเดียวกัน บอกไว้ด้านหน้านะครับ นะครับ ขันน็อตเอาก่อน ไม่จำเป็นไม่อยากให้มีจุดต่อนะครับ แต่ ลวดส่วนมากมันเวลาซื้อก็ไม่ได้ซื้อยกม้วนมานะครับ ขนาดยกม้วนก็ยังหมดมีวันหมดนะครับ ก็ต้องมีการต่อเกิดขึ้น ไม่เป็นไรนะครับ เวลาต่อเราก็ต่อที่ด้านนอกนะครับ ให้ได้เป็นต่อใน ร่องนะครับ เราจะต่อพร้อมกับต่อเข้าหัวสายเลยนะครับเพื่อความสะดวก แต่บางท่านก็ต่อก่อนก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้เข้าใจ แต่ผมจะต่อพร้อมกันนะครับจะได้เข้าวัดไปทีเดียวเสร็จ ค่อยๆครับบางทีดึงแรงไป ลวดขาด ต้องไล่หาอีก นี่เห็นไหมครับจะออก ฝั่งเดิมนะครับอันนี้เป็นสายต่อครับไม่ต้องตกใจนะครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาเข้าอีกข้างก่อนครับ จะไล่ให้ดู อันนี้อากาศ อบอุ่นขึ้นนิดหน่อยนะครับ อ๋อเราต้องระวังครับ โดนลวดนะครับเดี๋ยวขาดต้องต่อย นะครับ กำลังหมุนหาทิศทางอยู่ครับ ที่มองเห็น นะกล้องก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งท่านนะคะบุคคลที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่หมายถึงอยู่ในมือนี้ค่ะและได้พูดคุยกับคุณผู้ชมเป็นอย่างดีดรบุญมานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
จะได้แล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะดรบุญมาเนี่ยคือถ้าเห็นงานรับรางวัลเมื่อไหร่ product ของดรต้องได้รับรางวัลด้วยวันนี้ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง
เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้สายออกหลังอันนี้ต้น
ดีใจนะครับประทับใจดีใจ
อันนี้ปลายนะครับอันนี้สายต่อนะครับไม่ต้อง
นะครับกับรางวัลตัวนี้เป็นรางวัลที่สำคัญที่สุด
สนใจนะครับเดี๋ยวสายต่อ
ของประจำปีนี้
จะไว้ ทำ
Top 10
เพื่อจะให้สะดวกนะครับ
ของรางวัลประจำปีนี้คือสินค้า
สายต่อเราจะรอต่อพร้อมกันนะครับ
คุณภาพ การผลิตแล้วก็การจำหน่ายนะครับเราก็ดีใจภูมิใจนะครับ
สายต่อที่ลวดไม่พอครับ อันนี้บิดใส่กันไว้จะได้ไม่สับสน
ค่ะ มากค่ะก็คือโอเคคุณผู้ชมเราอาจจะเห็น product เยอะแยะมากมายแต่ของดรบุญมาเองเนี่ยคุณผู้ชมคะ feedback ก็ดีคณะกรรมการมองเห็นแล้วก็มอบรางวัลให้
บิดแล้วก็พันเทปไปหน่อย สังเกตง่ายๆนะครับ
ก็
ก็พยายามจัดลวดนะครับจัดลวดไว้นะครับ จัดเชือกออกหน่อยนะครับ
ตลอดสีเขียวนะครับแล้วก็เป็นตุ๊กตา
ครับสังเกตง่ายๆนะครับอันนี้จะเป็นต้นนะครับเดี๋ยวเรามาร์ก ปลายสายนิดนึงนะครับ ก็มาร์กปลายสายไว้จะได้ไม่สับสนนะครับ บางทีทำๆไปก็ลืมตัวไปครับ บาง ต้นรัน ปลายรันนะครับ ต้นนะครับ ต้นก็แปะไว้ ลำ ปลายครับปลายลำ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดู คลิปต่อไปนะครับ